สวัสดีครับ ผมลูฟี่ตองพัทลุงครับ
วันนี้เจอกับมูซังคิมนะ
ครับผม
ไม่เคยชก
ไม่เคยครับ
วันนี้ 117 เกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
ครับ ก็เกินปอนด์หนึ่งครับ
สบายเลย
สบายครับ
ลดไป2 รอบไปซ้อมอยู่
ครับผม แจ็คกี้ยิมครับ
ที่
สกลนครครับ
กี่วัน
ก็ประมาณเดือนกว่าได้
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
117เนี่ยครับ
วันนั้นกลางวันอ่ะ
กลางคืนนี่แหละครับอยู่ราชดำเนินครับ
กลางคืนนะเวทนี้คุมกิโลได้
ก็ประมาณ3 โล 4 โลได้
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ครับผม
มูซังคิมเราเห็นคลิปเขามันก็เป็นมวยไง
ก็มวย
เข่า
ไม่ครับมีตีนซ้ายครับมวยฝีมือครับ
เราเตี้ยกว่าเขาหน่อยนะ
ครับผม
เราสูงเท่าไหร่นี่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆชกมวยมารวมๆ
ก็มี57ครับ 56ครับ ก็ประมาณ40-50 ครั้งครับ
40-50 3ไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
ก็ยังไม่ชนะเลยครับ
แพ้มากี่ไฟติดละ
แพ้มา3 ไฟต์ติดครับ
ไฟติดนะวันนี้รู้สึกว่าความมั่นใจร่างกายรู้สึกจะดีไหม
ครับผม ก็ ครับผม
คิดว่าวันนี้เกิดไหม
เกิดแน่นอนครับครับผม
เกิดแน่นอนนะอ้าวลูกหลานจากจังหวัด
นครพนมครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็ฝากชาวนครพนมเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับเลยครับ
โอเค ขอโชคดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมมูลซังคิมสองเสือ
วันนี้คู่แรกนะ
ครับ
เรามาซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
ซ้อมค่ายมวยสองเสือ
กี่เดือนแล้วซ้อมค่ายนี้
ซ้อมมานานซ้อมมาเรื่อยๆครับ
เลยว่าที่มาเคยชกราชดำเนินกี่ครั้งแล้ว
มาชก3ไฟต์แล้วครับ
ส่วนมากจะชกอยู่อะไร มวยไทยพันธมิตร
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เราน้ำหนักเท่าไหร่วันนี้
น้ำหนักใส่117ครับ
117มาเป็นไงบ้าง
มาเกินจุด4ครับ
น้ำหนักเราปล่อยๆเท่าไหร่
56 57 โลครับ
ปีนี้อายุ
20 ปีครับ
ชกมารวมๆ
ประมาณ40 ไฟต์ครับ
40-50น่าจะมี3ไฟต์ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ก็ไปสะดุดแพ้น็อกซีวีโอต่อย้ำสวนนะที่อ้อมน้อยครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
116ครับ
116นะ
ครับ
เวทนี้ต้องคุมไหมเนี่ย
ครับไม่ต้องครับ
ไม่เห็นลูฟี่ไม่เห็นคลิปลูฟี่ไหมเป็นยังไง
เห็นครับ
เขาให้เดินนะแต่เราอาศัยยาว
ครับ ครับผม
เรานี่ไงเข่าหรือว่า
ก็ดักเข่าดักศอกครับ
หมัดมาแทงไป
ครับผม
หมัดมาแทงไปเอาละคู่แรกวันนี้คนจังหวัด
ครับ ฉะเชิงเทราครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์ในคู่เปิดหัววันนี้ True4U
ฝากพี่น้องแฟนมวยฉะเชิงเทราฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ผมสู้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีน้องชาย